สวัสดีครับผมนะช่วงลุงวัฒน์สรรหาธรรมวันนี้จะมา กินอาหารเย็นกันของบ้านลุงวัฒน์ครับผมนะก็จะมีเมนูหลากหลายนะครับผมนะปกติถ้าลุงวัฒน์ทานอาหารส้มตำเนี่ยจะไปทำจะกินร้านส้มตำของร้าน เอ่อถ้าเป็นนั่งร้านนะก็จะกินอยู่ที่ร้าน เฮือนร้อยเอ็ดอยู่ที่ซอยสยามสิบสอง สิบหกนะครับผมนะเป็นอาหารส้มตำต้มแซ่บ คอหมูย่างน้ำตกพวกเนี้ยนะครับผมนะแต่ถ้าว่า take home เนี่ยได้กินพวกนี้ฮะตำมาม่าจากร้านที่ สวนสยามซอยสิบสองแยกสองครับผมตำมาม่าจะมีเอ่อไส้กรอกมีหมึกกรอบอะไรพวกเนี้ยนะฮะ ก็วันนี้จะมารีวิวกันกินอาหารของวัดกันครับผมมาช่วงวัดสรรหาธรรมตอนวัดพากินนะครับผมนะมาครับผมนะ มาดูกันดีกว่าว่าอย่างไรบ้างนะครับมา เริ่มจากวันนี้เป็นเมนูที่ไม่อยากทานข้าวนะครับผมนะก็ก็ทานไส้กรอกกันนะฮะ นี่ครับ มาเลยอันดับแรกเลยนะครับผมนะฮะ จะเป็นอ่าไส้กรอก ไส้กรอกแดงๆเห็นไหมกรอกแดงๆใส่ผัก น้ำจิ้ม แล้วก็กิน นะครับนี่เลย สดๆร้อนๆแล้วก็ อืม อร่อย อร่อยมาก กินด้วย ตำมาม่านี่นะ ไส้กรอก หมึกกรอบผักบุ้งมาม่า อืม อร่อยครับ อร่อย ตำนัวๆเน้นๆ อร่อย อืม ตามด้วย น้ำจิ้มหมูทอด อืม น้ำจิ้ม อืม อร่อย อืม อร่อยมาก อืม ตำมาม่าเนี่ยมี ตีนไก่ด้วย อร่อย นะ อืม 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 กะหล่ำปีครับสดๆใส่ไส้กรอกนี่เลย อืม กรอบ น้ำจิ้ม
อันนี้หนังเหรอ
อืม
หนังเหรอหรือว่ามันแต่งงานจริง
หนัง เลย
พอคซอได้ไรใจนะแม่บานเต้ ปิง ไปปิงมุ่น
เนาะ
เรา ตาโต
อืม
ปิงอยู่ ตาจะปู ซองเลยลำพูแม่ของลูก
สุด
ลำพูเอาน้ำเอานมไหม เอานมไหม พอไหมล่ะพอกินไหม
อืม สุดยอดมากครับผมนะ เป็นมื้อค่ำที่อร่อยมากของลุงวัฒน์ครับผมนะถ้าเบื่อกินข้าวก็ลองกินดู ลูกชิ้นเล็กกรอบทอดนะฮะ ส้มตำผักแกล้มเยอะๆกับลุงวัฒน์ชวนกินครับ อืม
กินหมดนั่นก็พอเด้อ กินหมดนั่นก็พอเด้อ กินหมดนั่นก็พอเด้อ
จัดพระเด็ดครับผมนะโอเคนะ
กินหมดนั่นก็พอเด้อ